你好สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗我是欣欣老师今天我们要一起去学习中文วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ走吧我们去上中文课今天我们要学习第五课วันนี้เรียนบทที่ 5 นะคะ复习บทที่ 5 คือทบทวนนะคะเด็กๆ หนังสือหน้าที่ 37ทบทวนนะคะ บทที่ 5 คือทบทวน复习生词โอเค งั้นเรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะเด็กๆ生词跟老师读อ่านตาม老师นะ走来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 คือเดินมาแปลว่าเดินมานะคะ อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบ走来走来真棒跟老师读อ่านตาม老师นะ叮咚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 แปลว่าติ๊งติ๊งคำเลียนเสียง เช่น เสียงน้ำหยดโอเค อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ ติ๊งตง ติ๊งตง เหมือนเสียงน้ำหยดนะ ติ้งตง ติ้งตง เหมือนแบบนี้นะคะ โอเค เราต่อไป อ่านตาม老师นะ เด็กๆ跟老师读鲜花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 แปลว่าดอกไม้สด跟老师读อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบนะ鲜花鲜花真棒跟老师读อ่านตาม老师นะ刷刷刷刷刷刷ซ่าซ่าคำเลียนเสียง เช่น เสียงฝนตกซ่าซ่าเหมือนฝนตกหนักมากจะมีเสียงซ่าซ่าใช่ไหม โอเค อ่านตามเราชีหนึ่งรอบนะ刷刷刷刷真棒跟老师读沙沙沙沙沙沙แปลว่าสวบสาบคำเลียนเสียง เช่นเสียงเวลาเดินบนใบไม้ที่แห้งจะมีเสียงสวบสาบสวบสาบแบบนี้ภาษาจีนอ่านตามเหล่าชีหนึ่งรอบนะ沙沙沙沙真棒跟老师读呼呼呼呼呼呼ฮู้ฮู้ฟู่ฟู่คำเลียนเสียง เช่น เสียงของลมเวลาพัด นึกออกไหมฮู้ฮู้เสียงเวลาลมพัด โอเค ตามเหล่าซีหนึ่งรอบนะคะฮู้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 真棒跟老师读อ่านตาม老师นะ雪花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 คือเกล็ดหิมะ跟老师读อ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ雪花雪花真棒跟老师读舞蹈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 คือเต้นรำ跟老师读อ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ舞蹈舞蹈真棒活动我们来看一看活动กิจกรรมเรามาดูหน่อยนะคะ มีรูปภาพมีสี่รูปภาพใช่ไหมเด็กๆสี่รูปภาพ รูปนี้เหมือนคือเดินมา แล้วก็รูปนี้เต้นรำรูปนี้ดอกไม้สด รูปนี้เป็ดหิมะ โอเค งั้นเราไปดูว่าสี่รูปภาพนี้ภาษาจีนคืออะไร เด็กๆ ตอนนี้มาทบทวนตามเหล่าชีหนึ่งรอบนะ跟老师读อ่านตามเหล่า师นะ走来走来เดินมา 叮咚 ติ๊งตง ติ๊งติ๊ง เสียง คำเลียนเสียง 鲜花鲜花ดอกไม้สด 刷刷刷刷ซาซาคำเลียนเสียง 沙沙沙沙สวบสาบคำเลียนเสียง 呼呼呼呼呼呼ฟูฟูคำเลียนเสียง 雪花雪花เกล็ดหิมะ 舞蹈舞蹈เต้นรำโอเค งั้นเรามาทำกิจกรรมกัน เรามาดูรูปที่หนึ่งก่อนนะเด็กๆ รูปที่หนึ่งคือเดินมา ภาษาจีนอยู่ลูกโป่งไหนนะคะเด็กๆ โอเค เราไปดูนะลูกโป่งไหน ลูกโป่งสีฟ้าหรือเปล่า สีฟ้าคืออูเต่าใช่ไหมเด็กๆ อ๋อ ไม่ใช่ โอเค งั้นเรามาดู 走来ใช่ รูปภาพเดินมาคือ走来ต่อไปเรามาดู รูปภาพเต้นรำคือลูกโป่งไหน สีฟ้า สีชมพู สีม่วง เด็กๆ ลูกโป่งไหนนะคะ เอานิ้วออกมาชี้ลูกโป่งเลย เรามาดูกันนะคะ เอ๊ะ อ๋อ อยู่นี่ <laughs> โอเค ต่อไป เรามาดูดอกไม้สด เหลือลูกโป่งสีฟ้า สีชมพูกับลูกโป่งสีม่วง เรามาดูลูกโป่งไหนนะ雪花คือลูกโป่งสีชมพู鲜花ลูกโป่งสีม่วง งั้นเราดู雪花เกล็ดหิมะ งั้นเหลือ ดอกไม้สดก็ต้องเป็น鲜花真棒โอเค真棒เก่งมากเลย课文เด็กๆ ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่37หน้าที่37นะคะ บทความ跟老师读อ่านตาม老师นะ四季歌四季歌เพลง เพลงฤสี่ฤดูเรามาดูว่าอันนี้ก่อนนะคะตาม老师ค่ะ春天笑着走来春天笑着走来แปลว่าฤดูใบไม้ผลิส่งยิ้มให้มา小河唱起了歌小河唱起了歌แปลว่าแม่น้ำสายเล็กก็ร้องเพลง 叮咚叮咚叮咚叮叮叮叮绿草和鲜花甜甜的笑绿草和鲜花甜甜的笑หญ้าเขียวและดอกไม้สดยิ้มหวานหวานเก่งมาก真棒เรามาดูอันนี้นะคะเด็กๆอ่านตามเราชื่อเลย夏天笑着走来夏天笑着走来แปลว่าฤดูร้อนส่งยิ้มให้มา小雨唱起了歌小雨唱起了歌ฝนตกเล็กๆก็ร้องเพลง刷刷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 沙沙沙沙彩虹跳起了舞蹈彩虹跳起了舞蹈สายรุ้งกระดุกเต้นรำ真棒โอเคเด็กๆตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่38老师สอนฝึกเขียนตัวอักษรจีนนะคะโอเคเด็กๆมาดูคำที่1กับคำที่2นะวันนี้เราเรียนคำที่1กับคำที่2โอเคเด็กๆตอนนี้ดูว่าเขียนยังไงนะคะเขียนตามเราชื่อเลยโอเคเรามาดูคำนี้อ่านว่า走走走เดินมาใช่ไหมมาเขียนตามเราชื่อขีดที่หนึ่งชื่อว่าหองหองต่อไปขีดที่สองนะคะชูชูขีดที่สามนะคะหองหองขีดที่สี่ชูชูขีดที่ห้าหองหองขีดที่หกเพีย 撇 ขีดที่เจ็ดชื่อว่าหน้า หน้า โอเค เขียนเสร็จแล้ว เด็กๆ เรามาเขียนตาม老师ที่นี่อีกหนึ่งรอบนะคะ โอเค 横竖横竖横撇捺真棒เรามาดูคำที่สองอ่านว่าติง ติง ติงเสียง ติ๊งติ๊งใช่ไหม โอเค งั้นมาตาม老师เขียนเลยคำนี้ไม่ยากนะคะ มีแค่สองขีดเอง โอเค跟老师写横横ขีดที่สอง竖钩ขีดนี้ชื่อว่า竖钩ไม่ยาก โอเค งั้นเรามาดูอันนี้มาเขียนตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ横竖钩真棒 โอเค下课今天我们学到这里วันนี้เรามาเรียนถึงนี้นะเราเรียนถึงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ再见。